ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำโปร stage พิเศษไม่ออกนะครับ โปรที่คุณอยากได้มานานนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กันนะครับ โอเค ให้คุณเข้าไปที่ X File Explorer นะครับ stage พิเศษไม่ออกครับ ปั๊มเวลได้สบายนะครับ โอเค ให้คุณเข้าไปที่ เอส ดี card Android Data นะครับ แล้วเข้าไปที่ .res นะครับ ใครไม่มี .res แปลว่า อืม แปลว่าคุณยังไม่ได้เปิดเลยนะครับ แสดงไฟล์ที่ซ่อนนะครับ เห็นไหมโอเค ให้เราเลื่อน ให้เราเขียนนะครับ ให้เรากดคำว่าค้นหาแล้วพิมพ์คำว่า เอส พี นะครับ แล้วเราก็จะเห็นคำว่า Special Stage เอ ไอ นะครับ ให้เรากดเข้าไป แล้วให้เรากดอันนี้นะครับ ย้ายนะครับ ย้ายไปที่ Android Data Line Ranger แล้วก็เก็บไว้ในแฟ้มไหนก็ได้ครับ ที่คุณสร้างเอาไว้หรือว่าเอาไว้ตรงไหนก็ได้ ที่คุณจำได้ครับ เผื่อคุณเผื่อ Line Ranger มีปัญหาจะได้เอากู้มาได้นะครับ ผมจะเก็บไว้ที่ New นะครับ ที่ไฟล์ผมสร้างเอ้ยแฟ้มผมสร้างมาแล้ว เมื่อตอนนั้นที่ผมทำโปรบอสไม่ออกนะครับ ก็กดตกลงไป โอเค หลังจากนั้นผมก็จะมาดูว่าโปรใช้ได้จริงหรือเปล่าครับ โดยการทดลองครับ เข้าเกม Line Ranger ไปดูนะครับ ว่ามันจะได้จริงหรือเปล่านะ โอเค คลิปนี้อาจรีบหน่อยนะครับ เพราะคลิปที่แล้วมันห้านาทีคอมผมอัดรับไม่ไหว แต่ก็ลงได้นะครับ เกือบลงไม่ได้นะ ภาพก็ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เอ้ย พิกเซลนะ มันก็ไม่ค่อยใช้หรอก เพราะไม่รู้ว่าจะใช้อะไรอาจจะดิ อืม ถ้าเกิดมีเสียงอะไรรบกวนขอโทษด้วยนะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็ต้องรอนะครับ รอ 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 โอเค รีบๆหน่อย อืม อ่า ผมขอบอกว่าผมอัดในคอมนะครับ เพราะในโทรศัพท์อัดไม่ได้ครับ ขอย้ำอีกทีหนึ่งจากคลิปที่แล้วนะครับ โทรศัพท์ผมใช้ไม่ได้ แต่ก็ทำได้เหมือนโทรศัพท์นะครับ เพราะเป็นแอปจำลองโทรศัพท์นะครับ ก็ดีนะ ที่มีครับ โอเค แล้วก็ไปรีบไปดูกันเลย stage สมบัติ อะไรอ่ะ ไม่อยากดูหรอก เข้าที่นะครับ stage พิเศษ อันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ มันจะไม่เป็นไรนะ เร็วดิ มาเล่าอะไรตอนนี้ ไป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  อ่า เร็ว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  เออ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 อ่า เราก็จะมาลองด่านไหนดี เอาด่านที่สามพอละ ของกะโหลกหินอมตะนะครับ เพราะตัวผมจะไหวหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะ โอเคงั้นผมก็จะใช้เพื่อนนะ เดี๋ยวอาจจะไปไม่ไหว โอเคนะ เราก็ได้เข้าเกมมาแล้วเรียบร้อยนะ ยังไม่เข้าเลย มาละ อ่า อ่า แล้วก็มาดูกัน เห็นไหมครับว่าจะไม่มีศัตรูออกมานะครับ อืม นะ ดีเลยใช่ไหมล่ะ อืม เห็นไหมว่าไม่มี ranger ไม่มี monster ออกมาครับ หรือว่าฝั่งตรงนู้นนะ มันจะไม่ออกมา โอเค แล้วก็ auto ไปนะครับ อืม ยิง โอเคนะครับ อ่า เราก็จะน่าชนะแบบสบายๆนะครับ อืม ชนะละ เอาไปปั๊มเวลนะครับ เผื่อคนใดที่อยากได้เวลนะ โบะ อ่า นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ